ตั้งแต่โนทำตาสองชั้นมานะคะ คือมีคนทักว่าเหมือนคุณเต้ยจรินทร์พร เยอะมาก เยอะกว่าเดิมก่อนหน้าที่จะทำอีกค่ะ คือปัญหาของโนเอลนะคะ ปกติอะโนเอลเป็นคนที่มีตาสองชั้นอยู่แล้ว แต่ว่าตาสองชั้นเนี่ยทั้งสองข้างมันไม่เท่ากัน จะมีทั้งทีก็ทำไมเท่ากันหน่อยไม่ได้เลย <laughs> ก็เลยเป็นปัญหาที่ค้างคาใจมาตลอดค่ะ เป็นตาแบบสาวหมวยแบบคุณเต้ยจรินทร์พรค่ะ เออมีคนทักเยอะว่าแบบหน้าคล้ายๆ ก็เลยคิดว่าถ้ามี reference เป็นเขาเนี่ย น่าจะเป็นตาที่ดูเหมาะกับเรา แล้วตาเขาแบบดูสวยหวาน ดูสวยสะกดมากเลย ก็เลยอยากได้ชั้นตาที่สวยเหมือนเต้ยค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมาก คุณหมอมาแล้วใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอคุณหมอกัน เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมผ่าตัดแล้ว ไปกัน ทุกวันนี้ก็คือ happy มาก เวลามองกระจก เวลาถ่ายรูปเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ค้านสายตาแล้วค่ะ ชอบเพราะว่ามันมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ หลายๆคนเห็นก็ไม่รู้เลยว่าโนไปทำมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่เราไม่แต่งหน้าเนี่ย มันดูดีขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แต่งหน้าง่ายมาก ชอบมากๆเลยค่ะ ตาสองชั้นของโนปัญหาก็คือสองฝั่งเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน ข้างหนึ่งสองชั้น ข้างหนึ่งบางทีชั้นเดียว บางทีสามชั้นอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็คือมั่นใจมากขึ้นมากๆ เพราะว่าชั้นตาของเราเนี่ยมันเท่ากัน เอาจริงป่ะ ตั้งแต่โนทำตาสองชั้นมานะคะ คือมีคนทักว่าเหมือนคุณเต้ยจรินทร์พร เยอะมาก เยอะกว่าเดิมก่อนหน้าที่จะทำอีกค่ะ เนี่ยรูปนี้แบบเป๊ะเป๊ะมุมเป๊ะมาก ก็ขำค่ะขำ แต่ก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เหมือนแบบไอดอลเราเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็เป็นแบบดาราที่เราชื่นชอบมากๆค่ะ เพื่อนๆนะคะที่กำลังลังเลใจอยู่ว่าจะเอายังไงดี ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเดียวกับโนอะโนแนะนำเลยนะคะที่ inZclinic เขาแบบตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาได้ดีมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าแบบเพื่อนจะมีปัญหาตาแบบไหน แนะนำเลยไม่ต้องลังเลค่ะ ทำแล้วจบจริงๆ